สวัสดีตอนเช้าจ้า โอ้ยเสียงไม่ค่อยมีเลย แฟนพาหมาไปเดินเล่น เราก็เข้าไปดูผักเราก่อน ตอนเช้าเนาะ สุกินีนั่นนะออกดอกเหลืองใช่ มะคงมะเขือก็เป็นดอกนะ ดูอีตู่ ตอนที่อยู่ในถุงกับตอนลงดินดิ แตกต่างกันเลย เอาพาลูกเขาไปเดินเล่นมา เอากลับมามัด อ๋อผักชี ไอ้ที่อยู่ในถุงนี่ก็ออกดอกแล้วเนี่ย ผักชีนั่นน่ะ สุกินี แต่ทำไมดอกตัวผู้เยอะมากเลยอะ แต่อันนี้ก็โตแล้วนะเนี่ย จะพอได้กินลูกเขาบ้างไหมล่ะน้อนี่ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง นี่ไง ที่เขาเรียกแตงเขียวมรกตอ่ะ ผักหอม กำลังงอกกำลังขึ้น อันนี้ใบขึ้นช่าย กำลังเลย มันโตช้าเนาะ มะเขือเทศออกดอกแล้ว ตะไคร้ก็ตั้งต้นละ หลังตะไคร้นู่นก็เป็นอ้อย อือหือ อ้อยก็งามงามนู่นนะข้างหลังกอตะไคร้อะ ขมิ้นนะเนี่ย นี่ ปลูกเอาไว้ เอาไว้โขลกพริกแกง เอาไว้ใส่ต้มปลา มันรักษากระเพาะด้วย <coughs> กระชาย เอ้ยไม่ใช่ ขิง เป็นต้นละ เห็นไหม เป็นต้นแล้ว ออกแล้ว งอกแล้วขึ้นแล้วนี่ นี่นี่นี่ ขึ้นจากดินแล้ว นี่อีกเนี่ย กล้วยขวัญ ที่เอาขึ้นเสาเอกเนาะ เอามาปลูก อันนี้ก็อ้อยขวัญ ไฟยังมัดติดอยู่เลยนั่นน่ะ บรรยากาศตอนเช้า แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท channel ด้วยนะจ๊ะ bye bye ค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น